بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้ผม อาจารย์ฮารุนนาโอบนะครับและก็อาจารย์รอชิดฮัสซานีนะครับได้มาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับรายการอุทยานแห่งการเรียนรู้นะครับรายการที่จะนำเรียนพี่น้องในส่วนของมารยาทต่างๆว่าเรามุสลิมคนหนึ่งผู้ศรัทธาคนหนึ่งเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวต่อพี่น้องมุสลิมเราอย่างไรบ้างนะครับวันนี้อาจารย์รอชิดครับเราจะพูดคุยประเด็นของ ความรักนะครับการมอบความรักของมุสลิมคนหนึ่งของเราคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
ที่จะมอบความรักให้กับพี่น้องอีกคนหนึ่งหรือคนน้องคนใดก็แล้วแต่ที่เป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยเราควรมีหลักแนวคิดพันผือและก็เราควร มีความเชื่อพันผือต่อความรักตรงนี้ที่จะมอบให้กับพี่น้องของเราครับอาจารย์รอชิดครับนี่คือประเด็นที่เราจะพูดคุยในวันนี้ครับ
ครับพี่น้องครับการทำนี้แล้วครับก็ชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ให้พวกเราได้กลับมา พบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในช่วง <coughs> เวลา นี้ครับ พี่น้องครับในเมื่อเรา พูดถึงเรื่องของความรัก เรื่องของ ในภาษาอาหรับเรียกว่าอัลฮุบหรือว่าอัลมะฮับบะ ความรักนั้นถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญอาจารย์เป็นองค์ประกอบสำคัญในการใช้ชีวิตและเป็น เหตุที่จะนำไปสู่สิ่ง ที่ดีงามความดีงามต่างๆและก็ หรือบางทีก็อาจจะนำไปสู่ความเลวร้ายก็ได้เหมือนกันนะครับ
ก็คือความรักเปรียบเสมือนดาบสองคมนะครับถ้าใช้ในเป็นในแง่ที่ดีมันก็จะเกิดผลประโยชน์มากมายมหาศาลนะครับ
ครับ ความดีงามครับ
แต่ถ้าเกิดว่าความรักของเราที่มีอยู่ใช้ไปในทางในผิดเถหรือว่ารักผิดวัตถุประสงค์นะครับแล้วก็แปรไปเป็นพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่าแทนที่เกิดผลก็กลายเป็นเกิดโทษมหันต์เช่นเดียวกันครับ
ปิด ครับ ครับ แทนที่จะ ถ้าหากว่า ไปในทิศทางที่ถูกต้องก็เป็นแรงผลักดันไปสู่ความสร้างสรรค์ความดีงามความเอื้อเฟื้อเสียสละนะครับ ซึ่งเป็นผลผลิตที่ดีงามแต่ถ้าหากว่า วัตถุประสงค์หรือว่าดำเนินไปในแนวทางที่ไม่ถูกต้องก็ทำให้เกิดความหม่นหมองความเสียหายความเศร้าสร้อยความโศกเศร้าในตามมาอีกไล่เรื่องไล่ราว นั่นก็คือเรื่องของอันมะฮับบะหรือว่าความรักเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้รวมอีมานที่รักทั้งหลายครับ
ครับผม
ในศาสนาอิสลามของเราก็ได้พูดถึงเรื่องของความรักหรือว่าความเป็นพี่น้องแล้วก็ถึงกระทั่งถึงว่าอัลมะฮับบะฟิลอิสลามนี่มันมี ประเด็นแตกย่อยประเด็นปลีกย่อยอีกมากมายเลยนะครับรวมทั้งหะดีษของท่านนบีแล้วก็อายะห์อัลกุรอานแล้วก็รวมทั้งหะดีษของท่านนบีอีกใน
ครับผม
หลายๆประการเลยนะครับ
นะครับเจ้าหน้าที่กับเบื้องต้นเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องให้ทราบว่าความรักเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งสุนนะห์ หรือเป็นสิ่งวาญิบที่เราต้องมีพึงให้กับมุสลิมเพื่อนเราเนี่ยนะครับเราต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นพี่น้องตรงนี้นะครับเพราะว่า ในหะดีษที่ ได้พูดถึงเรื่องของความรักที่มีกันและกันระหว่างมุสลิมเนี่ยนะครับ ก็คือหะดีษทั้งหมดเนี่ยสรุปรวมว่ามีความจำเป็น นะครับมีความจำเป็นสำหรับมุสลิมเราคนหนึ่งจะต้องมอบความรักให้กับมุสลิมคนหนึ่งกับคนอื่นๆเนี่ยนะครับ
ครับที่จะต้อง ครับ
ต้องมีความจำเป็นในการรักตรงนี้นะครับเพราะว่าเป็นส่วนที่เติมเต็มให้อีมานของเราสมบูรณ์นะครับถ้าอีมานเราสมบูรณ์ด้วยกับสาเหตุความรักนี้แสดงว่าความรักนั้นกลายเป็นวาญิบไปด้วย นะครับเลยมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ พูดไว้นะครับซึ่งเป็นหะดีษที่ว่าดังพอสมควรแล้วก็พี่น้องคงจะ
หะดีษดังเลยนะครับ
รับฟังกันดีนะครับ
ครับ
ทุกครั้งเวลาพูดถึงความรักปั๊บนะครับหะดีษวันนี้จะตามมาทันทีเลยนะครับที่ท่านนบีบอกว่าลายุมินุอะฮะดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮินะครับก็คือว่า
ลีนัฟซิ
ท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับ จะยังอีมานยังไม่สมบูรณ์อีมานยังไม่สมบูรณ์อีมานยังคงบกพร่องอยู่นะครับถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยไม่รักพี่น้องของท่านเหมือนรักตัวท่านเอง
ครับ
นะครับเรารักตัวเราเองพันผือนี้นะครับเราจะไม่ต้องรักพี่น้องของเราเป็นห่วงเป็นใย นะครับเหมือนกับ ตัวรักตัวเราเองเลยรักเรามากพันผือเราต้องรักพี่น้องมากเหมือนกับที่เรารักตัวเราเองนะครับเนาะนั่นคือคำสอนของอิสลามนะครับที่ว่าเรารักตัวเองไหมครับรักตัวเองรักมากไหมรักมากดูแลตัวเองไหมดูแลนะครับเช่นเดียวกันเช่นเดียวกันพี่น้องมุสลิมเราคนอื่นเราต้องปฏิบัติตัว
มากปานนั้น ดูแล
ให้เหมือนตัวเราเองเลย
ครับ
นะครับ
ก็สมมติกับว่าเราอยากจะได้รับ อะไรอยากได้รับความดีอยากได้รับความสุขอยากได้รับอะไรแต่ ในเวลาเดียวกันเรามีความรักมีความรู้สึกว่าเราอยากจะให้สิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยได้กับพี่น้องของเราคนอื่นๆกันมุสลิมคนอื่นกันนั่นแหละถือว่าเรียกว่าเป็นความรักที่ท่านนบีได้บอกในหะดีษนี้ละตาลายุฮิบบุลิฮับ
เช่นเดียวกัน
ฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮิ
ครับผมหมายความว่าถ้าเรามีความปรารถนามีความต้องการที่จะริสกีที่กว้างขวางเนี่ยนะครับเราต้องการพันนี้นะครับเช่นเดียวกันเราต้องคาดหวังแล้วขอดุอาให้พี่น้องของเราได้เหมือนเรากัน
นะครับ ได้รับ ครับ
ได้ริสกีที่กว้างขวางเหมือนเรากันนะครับไม่ใช่ว่าเราต้องการแสวงหาเพียงข้าวตัวเราเองแล้วก็จบยังไม่เพียงพอนะครับอีมานเรายังไม่เพียงพอยังสมบูรณ์ไม่พร้อมนอกจากว่าเมื่อเราได้รับสิ่งที่ดีงามเหล่านี้แล้วนั้นเราทำผลือที่จะให้พี่น้องของเราที่อยู่เคียงข้างเราเนี่ยจะได้รับริสกีที่กว้างขวางเหมือนเราเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เราจะได้เชื่อเป็นผู้ที่ศรัทธาที่
เมื่อเราจะได้กันนะครับ อีมานที่สมบูรณ์
สมบูรณ์ในส่วนของความรักระหว่างพี่น้องด้วยกัน
ครับ นี่คือมีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง
นะครับ
ที่รักทั้งหลายครับหะดีษบทหนึ่งของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัฟฎอลุลอามาลอัลฮุบบุฟิลลาห์
อือฮึ
วัลบุกดุฟิลลาห์
โอ้ คู่กันเลย
งานการงานที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือการที่เรามีความ รักกับ พี่น้องของเราหรือว่ามุสลิม
เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในเวลาเดียวกันหรือว่าในขณะเดียวกันเวลาเรา
ครับ
ไม่พอใจหรือว่าเราโกรธ ใครหรือว่าโกรธการกระทำอย่างหนึ่งอย่างใดก็ไม่ได้โกรธเพื่อสิ่งใดเพื่อ
เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ที่จะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
หมายความว่าเราพอใจรักพี่น้องสิ่งใดเพราะว่าพี่น้องทำถูกต้องตามหลักการเรารักเขานะครับแต่ในขณะที่พี่น้องทำผิดต่อหลักการเนี่ยเราไม่ได้เกลียดนะครับแต่ว่าอาการโกรธ
ครับ รักเขา ไม่ได้เกลียดด้วยตัวเขา
แต่ว่าเราไม่พอใจในพฤติกรรมของเขาเพราะว่าเขาทำฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้นเราจะรักเราจะไม่พอใจพี่น้องคนคนใดเนี่ย
ของเขา ครับ
เราต้องเล่ว่าสิ่งนั้นเขาทำเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่นะครับถ้าเขาทำเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาทำถูกต้องเราก็รักเขาเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าเขาทำผิดไม่เขาทำไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะกดเครื่องเขาได้แค่ขั้นกดเครื่องเฉยๆนะครับ
ครับ ครับ
ไม่พอใจในสิ่งที่เขาทำไว้แต่ว่าในเวลาเดียวกันเราก็ไม่ใช่ว่าไม่พอใจเขาเลยก็เรียบร้อยเลยไม่ใช่ต้องหาวิธีการทำผือให้เขาได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมให้สู่ในทางที่ถูกต้องให้ได้
ให้เขาได้
ครับอาจารย์ครับ
ครับอาจจะด้วยในเรื่องของการขอว่าก็เข้าไปสู่ในเรื่องของ ตอนที่พวกเราได้นำเสนอกับพี่น้องที่ว่าหะดีษ ขั้นตอนในการ ปรับปรุงหรือว่าตักเตือน
ครับผม
ลำดับถัดไปก็ในวับแรกก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโดย มือ โดยอำนาจหรือว่าโดยมือของเขาอันที่สองก็โดยคำพูดและอันที่สามนี่ เป็นการข้อดุอาให้มันก็บางที ในเมื่อเรา เห็นเขา ทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ด้วยความเป็นมุสลิมเป็นมุมิน เราอาจจะขอดุอาให้เขาได้ห่างไกลจากความไม่ถูกต้องเหล่านั้นหรือว่าได้ปลอดภัยได้ออกห่างจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องเหล่านั้น นั่นก็เป็นเรื่องของ ความ รักและความโกรธเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อาจารย์รอชิดครับมีหะดีษอีกบทหนึ่งนะครับซึ่งบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและก็มุสลิมเช่นเดียวกันและก็อิหม่ามติรมิและก็อิหม่ามติรมิซีด้วยนะครับว่า
ครับ
อัลมุมินูนะครับผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับเนาะ ลินมุมินีระหว่างผู้ศรัทธาด้วยกันเนี่ยนะครับมีความผูกพันเพื่ออิสลามบอกกันบุญญาน
ครับ อาคาร
เหมือนกับอาคารกำแพงหรืออาคารจะชุดดูบะดูฮาบะดอเทยึดติดนี้ติดด้วยกันนะครับอาคารเนี่ยจะประกอบไปด้วยอิฐหลายๆก้อนนะครับผู้ศรัทธาเนี่ย
แต่มันยึด นี่ มัน ครับ โดยคานนะประกอบโดยคานโดยอะไรต่ออะไรใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับอาจารย์ครับแต่ว่ามุสลิมเราเนี่ยมุมินเราเป็นเสมือนเนี่ยอาคารเนี่ยที่ยึดติดด้วยกันเนี่ยถึงแยกออกจากกันไม่ได้เลยนะครับก็คือเป็นส่วน
ไม่ได้
เติมเต็มความสมบูรณ์ของอาคารระห
สิ่งกันและกัน
ว่างมุสลิมเราคนนึง นะครับฉะนั้นแสดงว่ามุสลิมเราเนี่ยทุกคนพอเอ้ยเขามุสลิมเนี่ยไม่ใช่มุสลิมในเมืองไทยอย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่มุสลิมในซาอุดิอาระเบียอย่างเดียวมุสลิมทั่วโลกในยุโรปเอเชียแอฟริกาอเมริกา ลาตินทุกๆเมืองทุกๆเทคนในก้าวชาฮาดะ
ครับ
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นี่เขาถือเป็นพี่น้องกันทั้งหมดเลยแล้วก็เปรียบเสมือนเรือนร่างเดียวกันด้วยกันจัสดินวาฮิด เปรียบเสมือนในร่างเดียวกันฉะนั้นส่วนหนึ่งส่วนใดที่เจ็บปวดเนี่ยเราถึงแม้ไม่ประสบแต่เราต้องรู้สึกเจ็บปวดแล้ว ก็มีอารมณ์เหมือนกับพี่น้องตรงนั้นด้วยนะครับพอพูดตรงนี้ปั๊บเนี่ยอาจารย์นชิตครับ
ครับ
คิดถึงความรัก นะครับ ต่อพี่น้องที่ทุก
มุซีบ
ซอลิมถูกซอลิมถูกมัสลูมพี่น้องที่ทุกอาธรรมที่อยู่ในเมืองต่างๆเนี่ยมีหลากหลายประเทศนะครับโดยเฉพาะ
มุซอบูน
ไกลๆบ้านเรานะครับพี่น้อง
ปามา โรฮิงญา
มุสลิมที่อยู่โรฮิงญานะครับรัฐยาไข่ที่อาร์กานเนี่ยนะครับก็ต้องว่าพี่น้องถูกซอลิม
ในพม่าครับ
มากนะครับแล้วก็ มุสลิมเราเนี่ยตัวอย่างมุสลิมเราเมื่อทราบค่าตรงนี้พิสูจน์ความรัก ว่าเรามุสลิมว่าอีมานเราสมบูรณ์ไหมอย่างเนี้ย
ด้วย มีความ
ตรงนี้มันเคสโรฮิงญาเข้ามาเนี่ยเราแสดงพฤติกรรมมันเพื่อเราช่วยเหลือเขาไหม
ความรู้สึก
เราได้หยิบยื่นอะไรให้เขาไหมเราเคยขอดุอากับเขาไหมเราเคยแถลงการหรือว่าแสดงความ
แข็งแรง
เอื้ออาทรให้กับเขาไหมหรือเรามีวิธีการในบางที่จะส่งดุอาให้เขาส่ง อะไรก็แล้วแต่ที่ถึงเขาว่าเราเคยทำอะไรเพื่อเขาบ้างนะครับ
ครับ
หรืออีกมุสลิมอีกหลายๆที่เกิดภาวะเทวะทุกอาธรรมมันอีกหลายๆที่เราเคยช่วยเหลือเขาด้านได้บ้างหรือว่าเราเคยมานั่งคุยกันเลยหาวิธีทางออกเลยบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เคยเลยเนี่ยแสดงว่าอีมานในจุดนี้เรายังบกพร่องอีกมาก
ซูเรีย ครับ
ครับอาจารย์ครับ
การที่เราจะ เราต้องทำให้อย่างน้อยๆเรามีความรู้สึกเวลาเรารับข้าวเราดูข้าวทางโทรทัศน์ทางอะไรก็ตาม ได้ยินข่าวการทุกข์อาธรรมหรือว่าการ ทุกข์ทำลายของพี่น้องมุสลิมเราไม่ว่าจะที่หนึ่งที่ใดก็ตามในประเทศหรือนอกประเทศหรือต่างประเทศก็ตาม เรามีความรู้สึกอย่างไรถ้าหากว่าเรารู้สึกเฉยๆมันก็ เหมือนปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นแสดงว่าบกอีมานของเรากำลัง สั่นคลอนบกพร่องอย่างแน่นอน
ครับลายุมินูอยู่
และ
อีมันยังไม่สมบูรณ์ครับ
ยังไม่สมบูรณ์แน่นอนเลย แต่ถ้าว่าเรามีความรู้สึกว่าสงสารเอ็นดูเขา ห้าวิธีหรือว่าข้อดูอายังน้อยแล้วข้อดูอาให้เขา เราก็ยังคง ในอยู่ลักษณะที่ เป็นผู้ที่อีมาน ศรัทธาที่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ บางคน อย่างสมมติว่า เหตุเกิดต่างๆไม่ต้องต่างประเทศในประเทศตามจังหวัดอะไรต่ออะไร
อืม
บางคนส้มน้ำประนา
อืม
มีคนมุสลิม้
โอ
ส้มน้ำหน้าพูดในทำนองอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นกัมพูชนีเป็นกัมพูชีเป็นคนที่ไม่มี อีมานที่สมบูรณ์แน่นอนเลยถ้าว่ามีความรู้สึกเช่นนั้น
ถูกต้องครับ คือมุสลิมเราเนี่ยจะถูกรังแกมากน้อยเพียงใดหรือว่าจะอะไรก็แล้วตามเนี่ยตามแต่นะครับแต่ทันทีที่เราเป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยถึงแม้คนนั้นน่ะจะทำตัวบกพร่องเพียงไหนก็ตามแต่เขายังกล่าวกาลิมะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยเขาถือยังเป็นพี่น้องของเรานะครับฉะนั้นหน้าที่ของมุสลิม
ครับ
ในความเป็นพี่น้องกันเนี่ยจะต้องช่วยเหลือกันหาวิธีทางแก้ไขนะครับไม่ใช่พอคนนึงเข้าใจได้ผิดและทำให้ผิดพลาดเราก็ปล่อยทิ้งหรือว่า ซ้ำเติมเขา
กับใส่ไล่ส่ง
ครับใช้ได้สูงอันนี้ก็ถือเป็นคำสอนที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
ครับฉะนั้นมุสลิมเราเนี่ย วิธีการพิสูจน์ความรักระหว่างเรากับมุสลิมด้วยกันกับเพื่อนกับทีมงานเรากับเพื่อนเราด้วยกันเนี่ยก็คือว่าแม้จะอยู่ในสภาพใดก็ตามนะครับเราจะต้องมีความรักแก่เขาถึงแม้คนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีเราต้องรักเขานะครับแต่เช่นเดียวกันนะครับเราก็ไม่ใช่ว่าจะ
ครับ
ความรักและก็พอใจเขาซะทุกเรื่องถ้าเกิดว่าเขาทำผิดหลักการนะครับเราก็ไม่ใช่ว่า
เขาทำผิด
happy มีความสุขอยู่กับความผิดของเขาตรงนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ถ้าเรารักเขาเรากล้าที่จะต้องไปคุยกับเขาเปลี่ยนแปลงเขานะครับแสดงถึงว่าเราไม่พอใจนะ ไม่พอใจนี่เพราะเรารักเขานะ ไม่พอใจเขานี่ว่าเราเนี่ย
ครับ
เขานั้นทำไม่ถูกต้องนะเราต้องหาวิธีการแก้ไขให้กับเขาครับอาจารย์อาชีพ
อัลฮะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้พูดในประเด็นของเรื่องของความรักนะครับท่านนบีบอกว่าไอ้นั้น มีหะดีษบอกว่า ไอ้นั้นมุตะฮับบูน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าในวันกิยามะห์นั้นจะอัลลอฮ์จะมาบอกว่าไอ้นั้นมุตะฮับบูนบิจลาลี อัลยามะอุซิลลุฮุมฟีซิลลีเยามะลาซิลละอิลลาซิลลี
อือฮึ
ท่านนบีบอกว่าในวันกิยามะห์จะมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบอกจะพูดจะได้ตรัสว่าในบรรดาคนที่มีความรักใคร่ชอบพอกันใน เผื่อฉันเผื่ออัลลอฮ์เผื่อเรา อยู่แค่ไหนกัน วันนี้เป็นวันที่ไม่มีร่มเงาใดเลยนอกจากร่มเงาของข้าอย่างเดียวของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนี่คือ เป็นสิ่งที่จะบ่งบอกให้เห็นว่าคนที่มีความรักซึ่งกันและกัน คนมุสลิมรักพี่น้อง มุสลิม ซึ่งกันและกันอย่างที่พวกเราได้พูดคุยกันมานั้นในวันกิยามะห์นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกียรติมากเลยกระทั่งมาบรรดาบุคคลเหล่านี้เลยนั่นคือความคุณค่าหรือ
ครับ
ความดีงามของคนที่มีความ
นะครับอาจารย์ครับเพราะว่าวันกิยามะห์นะครับจะมีร่มเงาได้นะครับอื่นจากร่มเงาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและก็คนจำพวกที่จะได้อยู่ใต้ร่มเงานี่มีเฉพาะ7จำพวกเท่านั้น
รักใคร่ซึ่งกันและกัน ครับ
นะครับและก็หนึ่งใน7เนี่ยก็คือว่า
คือคนที่
ก็คือบุคคลที่ คนสองคนรักกันเพื่ออัลเลาะห์และก็โกรธกันเพื่ออัลเลาะห์เนี่ยนะครับถ้าเคยมีลักษณะพันนี้นั้นนะครับเนาะเขาจะอยู่ใต้ร่มเงาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่ซึ่งไม่มีร่มเงาอื่นใดนอกจากร่มเงาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้นถือว่าความรักที่
แล้วก็โกรธกันเพื่อ ได้เลย ครับ
มุสลิมควรมีให้กันและกันความห่วงใยที่ควรมีให้กันและกันระหว่างมุสลิมเนี่ยถือเป็นสิ่งที่วาญิบ ถึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับมุสลิมทุกคนนะครับถ้าเกิดเราว่าเรานั้นมีความรักกันและกันแล้วนะครับเพราะว่าความรักเนี่ยคือพลังอันมหาศาลครับ
ครับ
คือถ้าเรารักกันแล้วเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือกันพัฒนากันได้ไปไกล
ได้อีกมากมาย
นะครับแต่ทุกวันนี้ที่สังคมเรายังไปไหนไม่ถึงไหนเนี่ยไปไม่ถึงฟังเนี่ยเพราะว่าเราเกิดขาดความรักนะครับเมื่อเราไม่มีความรักแล้วเนี่ยมันจะไม่เกิดความร่วมมือ พอไม่เกิดความร่วมมือปั๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำงานรวมกันคือตั้งคนตั้งอยู่ทำไม่เกิดญะมาอะห์
มันก็ไม่
มันก็ไม่เกิดคำว่าญะมาอะห์มันไม่เกิดคำว่า
ครับมันเกิดความเจริญ
ความเป็นความเจริญนะครับเพราะว่าญะมาอะห์บารอกะห์นะครับเพราะว่า
ง่ายๆครับ
ญะมาอะห์เนี่ยจะเป็นตัวที่จะดูดความบารอกะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ซึ่งพูดถึงเรื่องความรักจะมีศาสนาหนึ่งเขาจะพูดเขาจะนำเสนอ
นะครับ ก็เป็นสโลแกนของศาสนาเขา
ของเขาเลยของศาสนาเขาเลยจะพูดอะไรก็ตามก็จะเริ่มต้นด้วยความรักพระผู้เป็นเจ้าทรงรักอะไร คือ ในอิสลามเรามันก็ไม่ได้ดอย ในเรื่องของวันนี้แต่การ วิธีการหรืออะไรของพวกเรามุสลิมหรือว่า พวกเราอาจจะน้อยไปในเรื่องการนำเสนอของเรื่องความเป็น มหับบะหรือความเป็นพี่น้องความเป็น ความรักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนลาวเลยนะครับว่าให้พวกเรานั้นได้เกิดความห่วงใยความรักต่อกัน ไม่ว่าเขาจะ เป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นพี่น้องของเราหรือว่าเป็นญาติพี่น้องของเราหรือไม่ใช่ก็ตามในฐานะที่เขาเป็นมุมินเป็นมุสลิมผู้อีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับผม
ตามใดที่เขายัง เป็นมุมินเป็นมุสลิมอยู่ หน้าที่ของมุสลิมต่อมุสลิมด้วยกันคือจะต้องเพื่อแพร่ความรักจะต้องเห็นดู
ครับผม
ซึ่งกันและกันนะครับ
ครับก็คือตัวอย่างหนึ่งของความรักที่เห็นได้ชัดในยุคอดีตในยุคสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็คือความรักระหว่างชาวมุฮัจิรินและอันซอร
เหตุ ครับ
นะครับซึ่งเป็นความรักที่มีพลังมากทำให้อิสลามเรารุ่งเรืองนะครับและก็เจริญและก็สามารถถึงเราทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าพลังที่เกิดจากความรักของชาวมุฮัจิรินและอันซอรในยุคแรกนะครับที่ร่วมมือกันฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายจนทางว่า สร้างเมืองมะดีนะห์เป็นเมืองหลวงอิสลามได้แล้วก็ไปพิชิตเมืองมักกะฮ์ได้ด้วยกับพลังของความรักที่ร่วมมือกันระหว่างชาวมุฮัจิรินและก็ชาวอันซอรในอดีตนะครับฉะนั้น
ครับ และอันซอร
ก็พี่น้องนะครับความรักก็ถือว่าเป็นพลังมหาศาลนะครับที่จะขับเคลื่อนงานของเราได้นะครับก็ขอรณรงค์เชิญชวน เราทุกคนนะครับให้ ตระหนักและให้ความสำคัญถึงความรักระหว่างกันและกันนะครับและอินชาอัลลอฮ์นะครับเราจะเดินไปข้างหน้าได้นะครับด้วยความรักที่บริสุทธิ์ใจจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์